สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeMarkz Channel นะครับผมก็กำลังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะครับ ก็คือการจัด tier list MOBA มือถือนะครับผมของ Doyser นั่นเองนะครับผมก็จะมีการจัด tier list สามเกมด้วยกันนะครับ ก็คือ ROV Mobile Legends นะครับ แล้วก็ HOK นั่นเองนะครับผมก็มีเรียกว่าเป็นผู้ใช้งานจริงละกันนะครับ ที่ไปให้ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Doyser เนาะเป็นไม้นะครับเดอะเป็ดดรมาร์กแล้วก็เป็นผมเองนะครับผมก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่พบเจอนะครับในแต่ละเกม แล้วก็จัด tier list มาให้อ่าสำหรับใครนะครับที่สนใจในแต่ละเกมนั่นเองนะครับผมก็อ่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอ่าราคา skin ละกันนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็น Talk of the Town ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะรู้แล้วก็มีหลาย ๆ คนเนี่ยมาถามผมละกันนะครับว่าเฮ้ยพี่มันถูกจริงไหมหรือว่าพี่จัด tier list ให้มันมั่วหรือเปล่านะครับผมผมอ่าโดนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนหนึ่งเองนะครับที่ให้ tier F นะครับสำหรับอ่าราคา skin ของ ROV นะครับแล้วก็ให้ tier S ในราคา skin ของ HOK นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาขยายให้ทุกคนได้ฟังนะครับสำหรับใครที่อ่าอาจจะฟังของดอยไม่ครบหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงให้ tier F สำหรับ ROV แล้วก็ tier S สำหรับ HOK นั่นเองนะครับผมโอเค ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับอ่าสามหัวข้อนี้นะครับก็คือจะเป็น สาม หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้แล้วกันนะครับผมก็คือ หนึ่ง เลยก็คือราคา skin ของ ROV เทียบกับ HOK นะครับผมสองนะครับก็คือ skin FAVP นะครับอันนี้เนี่ยอ่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันแม่งแม่งชอบกลนะครับผมโอเค ต่อมานะครับก็คือระบบ Valor Pass นะครับก็คือระบบ Valor Pass เนี่ยอ่ามันก็จะมี skin อะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับใน Valor Pass เนาะเพื่อให้เราเนี่ยได้เติมเงินเข้าไปนะครับเพื่อจะเอา skin นั้นมานะครับมันก็เลยมาอยู่ในหัวข้อนี้ด้วยนะครับในหัวข้อของ skin นั่นเองนะครับผมโอเคถ้างั้นผมจะพูดถึงราคา skin ของ ROV ก่อนเลยละกันนะครับผมราคา skin ของ ROV นะครับราคา skin ของ ROV นะครับถ้าจะให้พูดนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับราคา skin ของ ROV เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงมากนะครับแล้วก็พวก skin collab ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น collab กับอนิเมะต่างๆ collab กับอะไรก็ตามแต่นะครับผมมันจะมีราคาสูงกว่า HOK ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าจะให้เปรียบเทียบกันนะครับก็คือราคา skin ของ HOK นะครับจะถูกกว่า ROV นะครับประมาณ สาม เท่านะครับก็จะให้ยกตัวอย่างยังไงอะคือไอพวก skin collab ต่างๆนะครับพวก skin collab ไม่ว่าจะเป็นแบบ skin พวกแบบบีเทพมรณะนะครับอ่าโคนันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอ่าอย่างบีเทพมรณะเนี่ยอ่าใน HOK นะครับราคาจะอยู่ที่ skin ละประมาณ แปดร้อยนะครับแปดร้อยถึง พันหนึ่งนะครับผม อ่า base การันตีของเกมเนี้ยหรือว่าเกม HOK นะครับราคาการันตีพวก skin อนิเมะต่างๆเนี่ยจะไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับถ้าเกิน พันห้าร้อย ไปก็อาจจะแบบไม่เกิน สองพัน ละกันโอเค พันห้าร้อย ถึง สองพัน อันเนี้ยไม่เกินแน่ๆนะครับแต่ผมเนี่ยไม่เคยเกิน พันห้าร้อย เลยนะครับอย่าง skin เอลซ่านะครับ skin เอลซ่าที่เผื่อใครจะรู้จักแล้วกันนะครับเอลซ่าของดิสนีย์เลยนะครับอ่าผมก็ได้มานะครับผมก็ได้มาก็ไปสุ่มนะครับเป็นระบบสุ่มเหมือนกันนะครับก็สุ่มมาได้ในราคา พันสองร้อย บาทนะครับประมาณ พันสองร้อย นะผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะครับราคา พันสองร้อย ส่วน skin โคนันนะครับ skin โคนันเนี่ยมันจะการันตีอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย พันสองร้อย ถึง พันสามร้อย นะครับอันนี้เนี่ยคือเกลือสุดๆแล้วจนต้องไปการันตีนะครับแต่ผมเนี่ยได้มาในราคาตัวละเจ็ดร้อยนะครับผมได้มาสองตัวก็คือราคา พันสี่ร้อย นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็น rate ของพวก skin collab ต่างๆนะครับอ่าเราไปพูดถึงพวก skin อ่า limited ละกันนะครับ skin limited ด้วยนะครับ skin limited ของ ROV นะครับแน่นอนมันก็แพงกว่า HOK สามถึงสี่เท่าเหมือนกันนะครับอ่าถ้าให้ผมยกตัวอย่างละกันนะครับมันก็คือ skin ของนาคอสตัวตลกนะครับที่เข้าไปนะครับแล้วก็ใน ROV ผมไม่แน่ใจนะถ้าถ้าใครอ่ารู้เรื่องราคานะครับของทั้งสองเกมอะไรเงี้ยก็สามารถพิมพ์ความเป็นไปที่ด้านล่างนะครับแต่ผมได้ยินมาว่า skin นาคอสตัวตลกนะครับของในเกม ROV อ่ะมันจะการันตีอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าๆนะครับอาจจะถูกกว่าหรือว่าแพงกว่าแล้วแต่แต่ว่ามันจะอยู่ที่ราวๆ ห้าพัน นะครับในเกมของ HOK นะครับอ่านาคอสตัวตลกนะครับมันจะการันตีอยู่แค่ประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย พันห้าร้อย นะครับไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับก็เรียกได้ว่ามันถูกกว่าประมาณสามเท่าเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคงั้นเรามาพูดอ่าอันนี้คือภาพรวมแล้วกันนะครับภาพรวมของราคา skin อ่าโอเคมันจะมี skin พวกแบบ skin พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ skin ตามเทศกาลต่างๆอ่าถ้าใครเล่น ROV นะครับมันก็จะเป็น skin บิโลเนาะ skin บิโลที่รู้สึกตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะ skin บิโลของ ROV น่าจะมี skin เดียวนะครับก็คือเป็น skin ตรุษจีนของบิโลนะครับหรือว่าฉลามนั่นเองนะครับผมอ่าถ้าใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าผมเคยไปดูตอนนั้นเนี่ยราคาของ skin บิโลนะครับตรุษจีนเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน อ่ะไม่ใช่ประมาณ สามพัน โทษทีครับราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับราคาประมาณพันกว่าบาทเข้าไปนะครับผมแล้วมันก็จะมีพวกวีล่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่มันมาพร้อมกันซีรีส์เดียวกันนะครับผมโอเคแล้วเรามาพูดถึง skin บิโลนะครับหรือว่า skin ฉลามตรุษจีนใน HOK แล้วกันนะครับ skin บิโลฉลามใน HOK เนี่ย ตกอ่า skin ละประมาณไม่ถึงสามร้อยนะครับไม่ถึงสามร้อยคือเราจ่ายประมาณพันหนึ่งอ่ะ เราได้ซีรีส์ของตรุษจีนครบเลยนะครับครบทุกตัวเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว skin ตรุษจีนมันจะมีอีกอีกหลายๆ skin ที่มันจะเข้าไปใน ROV นะครับก็เห็นจะ rework ไปเป็นกาลีด้วยนะครับอันนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่คือ skin ของแรม skin ของอ่า skin ของหลามอะเนาะ หรือว่า skin ของพวกอ่าวีล่าต่างๆเนี่ยมันตก skin ละประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเองนะครับใน HOK นั่นเองนะครับผมก็ เรียกได้ว่าราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค แล้วเรามาพูดถึงเอฟเฟกต์ละกันนะครับผมเอฟเฟกต์เปิดตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าที่ผมให้อ่า tier ของ ROV F ด้วยเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็คืออ่าเอฟเฟกต์เปิดตัวหรือว่าเอฟเฟกต์อ่า skin ต่างๆเนี่ยมันถูกอ่าตัดออกไปนะครับจาก อ่า skin ต้นฉบับนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีอ่าวิดีโอเปรียบเทียบให้เลยนะครับว่า skin อะไรบ้างนะครับแล้วทุกคนเนี่ยจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่ามันตัดออกยังไงนะครับแล้ว ทำไมราคา skin ของ ROV ที่มันแพงกว่า HOK ประมาณ สามถึงสี่ เท่าเนี่ย แต่ว่าเอฟเฟกต์ต่างๆมันถูกทอนออกไปด้วยนะครับก็มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงให้ F เนาะสำหรับอ่า tier ของ ROV นั่นเองนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอ่าเอฟเฟกต์เปิดตัวหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ผมอ่าทำมาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
The heavenly birds bring light to the realm.
一舞倾城，一念倾国。
The vast beyond belongs to no one.
The demonic realm is the city's mirror image, yearning to break free. Yeah! Is this what it's like to be the demonic king? Not bad.
โอเคครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่า skin ต่างๆนะครับที่มันถูก port ออกไปนะครับจาก HOK ไปสู่ ROV นะครับมันจะถูกลดทอนออกไปด้วยนะครับแล้วมันก็ราคาแพงกว่าต้นฉบับด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราไปพูดถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับก็คืออ่า skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับผมก็หลายๆคนที่เล่นอ่า ROV อยู่แล้วนะครับน่าจะรู้ว่า skin เอฟ เอ็ม วี พี ของ ROV เป็นยังไงนะครับผมอ่าที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์ตรงเนาะผมเคยอ่าไถโซเชียลมีเดียนะครับอ่าไถโซเชียลมีเดียไปนะครับผมแล้วผมก็ไปเจอช่องช่องหนึ่งนะครับเขาอ่าทำคลิปเกี่ยวกับอ่า skin เอฟ เอ็ม วี พี ของ ROV นะครับว่าอ่าทุกคนรู้ไหมครับว่า skin เอฟ เอ็ม วี พี อ่าไม่ใช่ทุกคนรู้ไหมครับว่า skin นะครับใน ROV นะครับมันจะมี skin ประเภทหนึ่งนะครับผมที่เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้สวยงามนะครับเอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้อลังการอาจจะไม่ได้เป็น skin ยอดนิยมนะครับที่ผู้เล่นเอามาใช้กันนะครับผมแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับผม skin นั้นก็คือ skin เอฟ เอ็ม วี พี นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้เนี่ยผมก็ฟังนะครับผมก็มีเครื่องหมายคำถามในหัวเลยนะครับผมว่า นักแข่งนะครับกว่าที่เขาจะได้ เอฟ เอ็ม วี พี นะครับกว่าที่เขาจะได้ skin skin หนึ่งขึ้นมานะครับเป็นตัวของเขาเองเนี่ย มันยากมากเลยนะคือมันอ่ะเพราะว่าผมเป็นนักแข่งมาก่อนผมก็รู้เนาะว่าการแข่งขันมันสูงนะครับแล้วก็ อ่ากว่าที่แบบเราจะผลักดันตัวเองขึ้นมาแล้วคือกว่าเราที่จะได้ที่หนึ่งนะครับกว่าที่เราจะได้ เอฟ เอ็ม วี พี มาสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะครับ อ่าบางทีอาจจะแบบ คนเขาเรียกว่าอะไร กี่คนนะมันถึงจะได้เป็นแค่คนคนเดียวที่ได้ เอฟ เอ็ม วี พี นะครับผม อ่านั่นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมากเลยนะเพราะว่า skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับใน HOK เนี่ย เขาทำดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ดูนะครับว่าทำไม skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับใน HOK มันมีค่ามากนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะบอกว่า skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับใน HOK เนี่ยเขาแบ่งรายได้ด้วยนะครับเขาแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับให้กับนักแข่งที่ได้ เอฟ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วกันนะครับว่า อ่าเกม R นะครับ เขามีการแบ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยให้กับนักแข่งที่ได้ เอฟ เอ็ม วี พี ไหมนะครับแต่ประเทศจีนนะครับมีการขายลายเซ็นนะครับขายลายเซ็นนักแข่งที่ได้ เอฟ เอ็ม วี พี นะครับมีอ่า skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับแล้วเขามีรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งให้กับนักแข่งด้วยนะครับที่อ่าผู้คนต่างๆเนี่ยที่ซื้อ skin เอฟ เอ็ม วี พี ไปนะครับก็คือจะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้กับนักแข่งที่ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับหรือว่า skin เอฟ เอ็ม วี พี ของเกม HOK กันนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับทำไมผมถึงบอกว่า เอฟ เอ็ม วี พี ของเกม HOK เนี่ยมันมีคุณค่ามากๆนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
哪里来的妖邪？够胆跟我碰一碰！
心怀荣耀，勇往直前。
藏风，血未凉。
ก็ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าอ่า skin เอฟ เอ็ม วี พี ของทาง HOK นะครับเขา อ่าทำยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วมัน มันมันแบบเอฟเฟกต์มันอลังการขนาดไหนนะครับผมก็อันนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ที่ผมอยากจะให้มันแบบเออมันมันเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับคือไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไหมแต่คือถ้ามันเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับผมโอเคถ้างั้นเราไปพูดถึงหัวข้อสุดท้ายกันนะครับผมก็คือระบบ Valor Pass RV นะครับเทียบกับ HOK นั่นเองนะครับผมก็ระบบ Pass ของ RV นะครับมันก็คือเป็นระบบเดิมมาตลอดนะครับตั้งแต่ Valor Pass เข้านะครับก็คือโอเคเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเติมเงินเข้าไปนะครับผมอ่าถ้าเติมแบบพรีเมียมนะครับเราก็จะได้เลเวลมากกว่านะครับผมแล้วก็เก็บสะสมนู่นนี่นั่นก็จะได้ skin มานู่นนี่นั่นของหรืออ่าที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้ใช้นะครับมันก็จะอ่าออกไปนะครับผมก็จะได้ skin ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเล็ง skin เป็นหลักนะครับประมาณ สองถึงสาม skin อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ซีซั่นใหม่มาเราก็จะต้องเติมเงินเข้าไปอีกนะครับผม แต่นะครับในเกม HOK นะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับโอเค อ่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตารางนะครับอ่าถ้าใครดูอยู่นะครับมันก็คือจะเป็นตารางที่เป็นระบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร มันก็คือระบบ Valor Pass นั่นแหละของทางเกม HOK นั่นเองนะครับผม มันเป็นยังไงนะครับอ่า Valor Pass ของทาง HOK นะครับ ก็คือสมมติเราเติมเงินเข้าไปนะครับอ่าสามร้อยคูปองแล้วกันนะครับสามร้อยคูปองในการเติมครั้งแรกนะครับ โอเค เราซื้อ Valor Pass นี้เข้าไปในซีซั่นที่สามแล้วกันนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้นะครับ พอเราเล่นอ่าเติมเงินเข้าไปแล้วเนาะ แล้วเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผม เราทำภารกิจเสร็จนะครับ ปลดล็อกตามเลเวลต่างๆ ได้ skin ได้ไอเทมอะไรมานะครับ น้องๆนะครับ หรือว่าคนที่เติมเงินอ่าเติมคูปองเข้าไปสามร้อยคูปองเนี่ย พอจบซีซั่นนั้นนะจบซีซั่นสามมานะครับ เราจะได้คูปองสามร้อยคูปองนั้นคืนมานะนะครับ คืนมาเลยนะครับ มักอ่ามันมันมันจะคืนมากกว่าสามร้อยคูปองด้วยนะครับ มันจะคืนประมาณแบบสามร้อยสิบคูปองอะไรเงี้ย มันคือจะคืนมากกว่าด้วยนะครับ แล้วพอ season pass ใหม่มา เราก็จะเอาคูปองเนี้ยไปเติมในซีซั่นสี่ พอน้องๆเล่นเสร็จนะครับ เล่นเสร็จนู่นนี่นั่นนะครับ อ่าจบซีซั่นสี่เสร็จปุ๊บน้องก็จะได้คูปองคืนมา น้องก็เอาไปเติมซีซั่นห้าได้นะครับ อ่ารูปแบบ Valor Pass ของเกม HOK นะครับ Serve Global เนาะ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือน้องเติมแค่ครั้งเดียว น้องสามารถอ่าใช้คูปองที่น้องเติม Valor Pass ไปครั้งเดียวเนี่ย เติมไปต่อไปได้เลยนะครับ ทุกซีซั่นเลยนะครับ อ่าและซีซั่นก่อนหน้านี้ที่ล่าสุดที่มันมีจัดแข่ง อี ดับเบิลยู ซี ที่ซาอุนะครับเขาแจก Valor Pass ฟรีทุกคนในเกมนะครับ ก็คือถ้าสมมติอ่าน้องน้องทันเล่น HOK ในประมาณแบบ สามสี่ เดือนก่อนนะครับ เราไม่ต้องเติม Valor Pass น้องไม่ต้องเติมเงินเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าน้องจะได้อ่าคูปองฟรีนะครับจาก Valor Pass มานะครับ แล้วพอซีซั่นต่อๆไปเนี่ยหรือว่าซีซั่นเนี้ยที่ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ หรือว่าเล่นกันอยู่เนี่ยน้องก็จะได้คูปองฟรีจาก Valor Pass ก่อนมาเติมนะครับ ก็คือที่จริงอ่ะระบบมันแจกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเกม HOK นั่นเองนะครับผม โอเค เราก็พูดกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือไม่ได้อยากให้มันยาวมากแล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงมาพูดนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาพูด คือเอาจริงคือทั้งผมนะครับเนี่ยคนที่จัด tier list เนี่ย tier list นี้เลยนะครับ จัด tier list นี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราเป็นผู้บริโภคนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากอ่าเกมไหนทำไมผมถึงมาพูด ผมไม่ไม่ได้แบบว่าเอ้ยรับเงินเขามาแล้วเขามาแบบมาพูดให้มันไม่ดีนะ แต่คือผมอยากจะคืออยากจะให้เขามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมองว่าเด็กเยาวชนนะครับ หรือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่เล่น ROV อ่ะยังเป็นเด็กที่อ่ะเอาตรงๆก็คือยังยังไม่สามารถหารายได้ได้ด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไปสัมมนาไปอะไรก็ตามแต่เนี่ยน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยู่แค่แบบชั้นประถมมัธยมต้นมัธยมปลายกันอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้อะไร ที่จะเอาเงินมาเติมซื้อ skin สวยๆเข้าใจใช่ปะคืออ่าบางทีแบบน้องๆอ่าเพื่อนน้องมี skin หรือมีอะไรก็ตามแต่คือบางบางทีมันจะถูกว่าแบบเฮ้ยมันโดนล้อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าอ่าระบบโรงเรียนหรืออะไรเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้ามันสามารถอ่า เข้าถึงได้มากกว่านี้เออคือแบบราคามันเป็นมิตรมากกว่านี้นะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับมันก็จะทำให้ อ่ะเกมมันเกมมันดีนั่นแหละ และไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือผมก็ไม่ได้อยากจะแบบว่ามามาสร้างความแตกแยกอะไรอย่างนี้นะคือผมเข้าใจว่าโอเคคลิปนี้ออกไปอ่ะผมมันก็จะมีส่วนหนึ่งแหละที่มาบอกว่าพี่มาอวย R R H O K หรือเปล่ามาแบบ มาแบบเบม อาร์ วี ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเอาจริงคือผมเป็นผู้บริโภคไง เข้าใจใช่ป่ะแล้วคือแบบผมเห็นอ่าจุดดีของอันไหนเนี่ยผมก็อยากจะเอามาแชร์นะครับแล้วถ้า เขารับรู้นะครับหรือว่าเขาโอเคเขาเก็บไปแล้วเขาเอาไป develop เพิ่มเติมหรือว่าทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่ามันก็ดีแล้วนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับที่ ที่จะเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ได้ skin ที่ราคาถูกลงจับต้องได้มากขึ้นจะทำให้อ่ามีเงินเก็บมากขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมถึงโอเคออกมาชี้แจงให้ฟังแล้วกันนะครับว่า อ่าในหัวข้อของราคา skin เนี่ยทำไมมันถึงเป็นประเด็นนะครับว่า อาร์ วี ได้ tier F แล้วก็ HOK ได้ tier S นั่นเองนะครับผมก็แค่นี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจด้วยนะครับผมถ้าอ่าหลายๆคนคิดว่าผมเบม อาร์ วี หรือว่าอวย HOK หรืออะไรเงี้ยก็ผมก็ขอกลับอภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใช้คำพูดอะไรผิดไปนะครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับก็ ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมแต่ว่าผมอยากให้มันดีขึ้นจริงๆนะเพราะว่าผมก็เติบโตมาจาก อาร์ วี ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละเจอกัน